ป๊าป๊าปูอยู่ไหนอ่ะ
อืม เกิดดูที่มันอยู่ไหนช่องดูดิ
มันอยู่ไกลๆเนี่ย
นี่เห็นไหมรูมันนี่เห็นไหม
เนี่ยมันขุดออกมาเนี่ย
ไปไปดูตรงนู้นดิ
อุ้ยว่ารู
นู้นดิ เออไปดิไปดิ
มันจะออกมา ตอนค่ำๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยฟอดฟอดอย่างเงี้ยนะฟอดตรงนั้น
เลย หลัง
นี่ไงปูนะ
โอ้เจอแล้ว
เอ๊ะ เร็วๆมาเอาปู
มันตายแล้ว
มันตายแล้วเนี่ย
มันไม่ตายนี่ไง
ตายแล้ว
มันไม่ตายมันดิ้นอยู่
อุ้ย ลูกเกมมันดิ
มันดิ้นอยู่
อันนี้ไม่ใช่ปูลม
ปูจะแม่เนี่ยไปตำคู่
โอ้ยหาไฟมันเถอะ
เอ็ด เอ็ดมาเอาปู
เร็วเร็ว เร็ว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 
เออ
อย่าเสียงดัง
เดี๋ยวมันจะไปก่อนนะ มันกลัวคน
เขาไม่เสียงดัง
มันวิ่งเร็วมากเลยนะ
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ปู
ไม่ใช่อันนี้ปูสะแมเนี่ย ปูนิ่มปูนิ่ม
มันขยับมาแล้วน่ะโอ้ย
อ๋อ อ่ะ
ปูนิ่มปูนิ่ม
ใส่มาแล้วค่อยปล่อยค่อยปล่อยมัน
โอ้ย อุ้ยขอดู
โอ้โห
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
โอ
ตัวใหญ่มาก
้
เด็กจะได้เด็กปูสะแม เออที่บ้านหลังนี้มีเปอร์เซ็นต์
ว้าย
เออเปิดแล้วก็เปิดเบาๆอย่างนี้ก็ได้อยู่
เออ